ให้เสียงพากย์โดย Kineki
มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้เทพธิดาทำงานได้หรอกนะคาซึมะ
พลังในการชำระล้างของเธอไม่มีประโยชน์เลยสักนิด
นี่มันแย่มากเลยคาซึมะ
เอ๊ะ
เอาเหล้ามาให้ฉันหน่อยสิคาซึมะ เย้
No pen อาควาดื้อมากไปแล้วนะ
เย้เย้เย้ ปาร์ตี้กันให้สนุกไปเลย
ยายบ้าอย่าหันไปทางมาทางนี้สิ
แน่จริงก็เข้ามาทำร้ายท่านเทพธิดาผู้นี้เลยสิ
น้อยอย่ามาโทษฉันก็แล้วกันนะยายเทพธิดาอะไรประโยชน์
ว้ายฉันจะโดนคาซึมะทำร้ายแล้ว
A few moments later.
何やってんだ俺。このままじゃダメだ。
ไปปราบจอมมารกันเถอะคาซึมะ
ฉันเหนื่อยมากซะด้วยสิ ยิ่งกว่านั้นไปหาเงินกันเถอะเมกุมิน
เฮ้
<laughs> ร่างกายโรรี่อย่างเธอคงหาเงินไม่ได้ละสิท่า <laughs> ก็เธอมีรูปร่างแบบนั้นคงหาเงินได้ลำบากเลยนะ
ไอหมอนี่ระเบิดทิ้งเลยดีไหมคะเนี่ย มันก็แค่กำลังเติบโตเองนะคะ
ช่างเธอช่างเธอเธอมันก็แค่โลลี่อยู่แล้วนี่นะ
เมื่อกี้พูดว่าโลลิเหรอคะ
ก็บอกแล้วไงต่อให้โตแค่ไหนก็ยังเท่าเดิมอยู่ดีแล้วนะ
คุณคาซึมะคะ
ครับคาซึมะครับ
ไปคุยกับลากมะม่วง
<laughs>
คอยดูเถอะค่ะฉันจะทำให้คุณคาซึมะอ้าปากค้างเลยคอยดูเถอะค่ะ
นายจะลงโทษฉันแบบไหนเหรอคาซึมะ
เอ๊ะเป็นอะไรไปนะดักเนส
ช่วยไม่ได้นะ
เอ๊ะอะไรวะ
เชิญทำตามใจชอบได้เลยค่ะ
หยุดที่เถอะนะคุณดักเนส
ไม่ต้องพูดสุภาพกับฉันเลยก็ได้เอาให้หนักๆเลย
จะบ้าหรือไงยายโรคจิตอย่าเข้ามาใกล้นะ
มาเลยคาซึมะปลดปล่อยสัญชาตญาณออกมา
ไม่เอาอย่าเข้ามา
<laughs> คืนนี้ได้ฟินแน่นอนเลย <laughs> มามะ
Oh my God!
สวัสดีเมกุมินมาดวลกันเถอะ
อะไรเนี่ยยุนยุนเมกุมินไม่อยู่ที่นี่หรอกนะ
เอ๊ะคาซึมะผู้ชั่วร้ายมาแล้วเหรอ
เอาละโชว์พลังหน่อยสตีล ถ้าอยากได้กางเกงในคืนจงทำตามที่ฉันสั่งซะ
เอากางเกงในฉันคืนมานะ
ไม่ให้หรอกนะถ้าเธอไม่ยอมทำตามที่ฉันบอกน่ะนะ
ฉันต้องยอมทำตามกับคนแบบคุณจริงๆเหรอคะ
ไม่งั้นก็ไม่ได้คืนหรอกนะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วยอมทำตามที่คุณสั่งก็ได้ยอมทุกอย่างเลย
ดีมากฉันละชอบเธอจริงๆไม่เหมือนพวกปัญญาอ่อนหรอกนะ
สัญญาแล้วนะ
ฉันเป็นลูกผู้ชายพอไม่ผิดสัญญาหรอก
ถ้าผิดสัญญาฉันจะจัดการคุณแน่นอน
<laughs> ได้เมียแล้วตู
ねえほほほれほほほほれ。
โอ้หวัดดีตอนบ่ายนะคริสอกไข่ดาว
ก่อนที่นายจะขโมยกางเกงในของฉันขอดวลใหม่อีกครั้งเพื่อทวงศักดิ์ศรีของฉันคืนมา ฉันมีแผนรับมือกับการใช้ skill ขโมยกางเกงในของนายแล้วรีบเข้ามาได้เลยครั้งนี้จะต้องชนะอย่างแน่นอน
อ๋อนั่นหมายความว่าวันนี้ไม่ได้ใส่กางเกงในมาสินะ
แน่นอนว่าไม่ ดูนี่สิตอนนี้ฉันใส่กางเกงในสองชั้นแล้วนะ
โอ้ <laughs> ลงต่ำกว่านี้อีกหน่อยสิไม่เคยเห็นเลยรู้ไหม
เดี๋ยวนะคาซึมะจ้องทำไมล่ะคะ
อย่าดูถูกฉันให้มากนักนะ
หมายความว่ายังไง
<laughs> คิดจะใช้วิธีนี้จะได้ผลงั้นเหรอ
อย่าบอกนะว่านี่นาย
ฉันใช้ skill นี้จน level up มาแล้วเตรียมใจซะเถอะ
ไม่นะ ขอยอมแพ้อย่าใช้เลยนะ
<laughs> สตีล <laughs>